ครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับของ
ค่ะ
Set Index นะครับแล้วก็
เอามีสัญญาณมาแล้วเหรอคะตอนนี้
อะไรนะครับผม
มีสัญญาณมาแล้วใช่ไหมคะ
มีสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดค่ะ
ครับผมก็คือเป็นสัญญาณบวกนะครับของเครื่องมือทางเทคนิคนะครับที่ Set Index เนี่ยสามารถฟื้นตัวกลับขึ้นมาเหนือระดับ 1,400 จุดได้นะครับ
ค่ะแล้วสัญญาณแบบนี้แล้วจะไปไหนคะ
แต่ที นี้เนี่ย key ในช่วงสั้นนะครับก็ต้องจับตาดูที่ 1,420 นะครับที่
ค่ะ
จุดที่ผมแนะนำซื้อเข้าไปเมื่อวานนี้นะครับว่า
ค่ะ
จะสามารถกลับขึ้นไปได้หรือเปล่าเพราะถ้า
ค่ะ
Set Index เนี่ยสามารถกลับขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันที่ 1,420 จุดได้นะครับ
ค่ะ
การฟื้นตัวในรอบนี้เนี่ยจะมีฟอร์มนะครับขึ้นไปได้ถึงระดับ 1,465 หรือ 1,480 จุดเลยซึ่งตรงนั้นเนี่ย จับที่ไหนทีหนึ่งว่าจะใช้เป็นจังหวะสำหรับการขายหรือเปล่านะครับ
จังหวะขายนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็ตามรายการเราไปกับคุณต่อนะคะ
ครับผม
<laughs> ค่ะก็ตัวเลขก็จดไว้ทุกท่านนะเมื่อเป็นลักษณะนี้ถ้าหากคุณมองไปที่
ครับ
1,480 1,465 หุ้นที่จะมีการ rebound กลับไปกลุ่มไหนยังไงคะ
ก็ผมยังชอบแบงก์อยู่นะครับจากที่เมื่อวานนี้ก็ให้ถัวที่ตรง
ค่ะ โอ้เขียวเลยไหม
1,420 นะครับผมพอมันหลุดลงมาผมก็
ฮะ
รอว่าจะเข้าอีกครั้งนึงเนี่ยเมื่อไหร่แต่ทีนี้พอมันฟื้นตัวขึ้นมาก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าด้านล่างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เข้าซื้อเพราะว่าจุดซื้ออีกครั้งนึงเนี่ยเราต้องมั่นใจว่า ตรงไหนเป็นบอททอมนะครับถึงจะเข้าเพราะนั้นเนี่ยการที่ไม่ได้ซื้อด้านล่างเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจหรือว่าไม่ต้องเสียดายนะครับเพียงแต่ว่าเอาทุนที่เรามีอยู่เนี่ยให้รอดก่อนนะครับค่อยไปเพิ่มทีหลังนะครับ
ค่ะ แบงค์ไหนคะ
เพราะนั้นตัวของ KTB นะครับอย่างที่เราเคยดูเอาไว้นะครับ
แกตามตัวนี้ต่อเนื่องนะคะ
ครับผมตัวของ KTB นะครับก็การฟื้นตัวในรอบนี้เนี่ยจะมีแนวต้านนะครับอยู่ที่ 20.50 นะครับเป็นคีย์นะครับถ้า
แต่ถอน
ขึ้นไปได้แถวๆนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องขายหุ้นออกที่บริเวณ 21.2 นะครับที่เส้น 200 วันครับผม
ติด22อยู่ค่ะ <laughs> ก็
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคือถ้าเวทเมื่อวานผมว่ายังโอเคอยู่นะครับหรือว่าเวทวันนี้ก็ยังได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ โอ้วันนี้เวทมา18 บาทเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับผมว่าติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ 19.5 ครับผม <laughs> ผมไม่ต้องถึง 18หรอกครับแต่ว่าจังหวะเวทเนี่ยคือเมื่อวานนี้ผมสนใจในหุ้นกลุ่มธนาคารครับผม
โอเคค่ะแล้วทีเฟกนะคะ
ครับ ตัวของ TFEX นะครับ ตอนนี้ก็ยืนเหนือ 940 คิดว่ายังไม่ใช่จังหวะตามนะครับคนที่มีต่ำกว่า
ค่ะ
920 ผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะสำหรับการขายออกมานั่งดูก่อนดีกว่าครับผม
ทีเฟกนะฮะ
ใช่ครับควรขายสถานะรองนะครับเพื่อถือเงินสดหรือคนที่ มีรองอยู่เดิมนะครับแล้วกัดฟันถือจนมัน rebound ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะสำหรับการขายเพื่อออกมาตั้งหลัก ดีกว่าครับผม
ตอนนี้ยังตั้งหลักกันอยู่ที่บริเวณ 1,400 นะคะ
ครับคือเมื่อวานนี้ต้องเข้าใจว่ามันติดที่ตรง
ค่ะ
950 แล้วทีนี้ในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัวขึ้นมาให้เพราะนั้นเนี่ย ถ้าไม่แน่ใจตลาดก็ให้ขายนะครับแล้วถอยออกมาน่าจะเซฟกว่าครับผม
ค่ะ โอ้ถอยเอาตังค์เอาเงินต้นพอเหลือไว้บ้างสู้ต่อ
ใช่ครับคนที่มีกำไรก็คิดว่าน่าจะขายเหมือนกันเพราะยังไม่แน่ไม่นอนนะครับตลาดเนี่ยว่าจะยืนเหนือเส้น200เนี่ยได้หรือเปล่าครับผม
ได้ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะค่ะค่ะสั้นๆ